เอ้า เฮ้ย กูเด้งนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาค้างอีก เกม กลับเข้าไปไม่ได้ กูเด้งออก โอ้ จะทำพาร์ท 2 ไอ้เหี้ย แม่งมีรองเท้าไนกี้จอร์แดนมาขายให้กู กูว่ากูจะทำพาร์ท 2 ไอ้เหี้ย แม่งขึ้นพาร์ท 1 กูถ่ายเสร็จปุ๊บแม่งมีรองเท้าไนกี้จอร์แดนให้กู ไอ้เหี้ย กูจะรั่วไอ้สัส แล้วกูเผลอกดได้ไงอะ โอ้ กูเข้าเว็บซื้อรองเท้าไนกี้จอร์แดนเลย <laughs> กวนตีนเหี้ย เด้งออกไอ้สัส โอ้ โอ้ยเกม ฮัลโหลเกม โอ้โห เอารองเท้าไนกี้จอร์แดนมาขายให้กู เฮ้ย แล้วแม่งไม่มีให้กดกลับเข้าไปด้วย ไอ้เหี้ย โอ้โห อื้อหือ จบเลย จบเลย เหี้ย ไม่มีรองเท้า ไม่มีให้กู โอ้ ไอ้เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอร์แดนนะ <laughs> เฮ้ย มันต้องมีไม่ใช่เหรอวะ ปกติกูเห็นคนอื่นเขามีกันนะเว้ย ไอ้ตรงกดกลับเข้าไปใหม่เนี่ย รอดูคลิป กดกลับเข้าไปใหม่เนี่ย เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอร์แดนนี่ <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย มึงจะขึ้นขายรองเท้าไนกี้จอร์แดนหาพ่อมึงดิ ไอ้เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอร์แดน โอ้ย รองเท้าปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ย กูเกลียดจัดเลยอะ รองเท้าไนกี้จอร์แดน เหี้ย หนึ่ง กูขอลองทำสูตร โอ้โห รองเท้าไนกี้จอร์แดนฆ่ากู เหี้ย แป๊บหนึ่งนะ กูเช็คแป๊บเอง รองเท้าไนกี้จอร์แดนฆ่ากู เหี้ย แป๊บไป กูเช็คเลย ไฟล์กูหายไปเนี่ย ควยเหี้ย ขึ้นอีกแล้วโฆษณา นี่ไง ไฟล์เก่ากู เอ้ย เฮ้ย what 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 กดผิด กดผิด นี่ไงเหี้ย มันถ่ายทันไหมวะ ไอช็อตที่รองเท้าไนกี้จอร์แดนขึ้นมาฆ่าผมตาย เฮ้ย แป๊บนึง กูเช็คไฟล์เก่าก่อน ไอ้เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอร์แดนไอ้สัส
ไม่เจอผม กูเล่น
เกลียดรองเท้าไนกี้ไอ้เหี้ย โอ้ย ไนกี้จอแดน โอ้ เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอแดน โอ้ย เหี้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอแดน สัส โอ้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้จอแดน ไอ้เหี้ย แม่งขึ้นขายหาพ่อมึงดิ ไอ้สัส แม่งเอ้ย กูเกลียดรองเท้าไนกี้ ไอ้สัส เด้ง ไอ้ มึงดูคลิปกูได้ โอ้โห เหี้ย รองเท้าไนกี้จอแดน กูเกลียดรองเท้าไนกี้ เอ้ย ไอ้กล้องนี้น่าจะถ่ายทันอยู่ เดี๋ยวปิดคลิปไป ได้ไหม เราก็ไม่ใจเธอแล้วล่ะ กูโดนไนกี้จอแดนเล่นแล้ว เฮ้ย